เป็นแนวใดน้องแดงจั่งอยาก จักไปเข้านำเพิ่น
และบางเทื่อเราบัดบางเทื่อเราเจ็บเอ็นอุ่นมามันยาก ก็เลยเข้านำเพิ่น
นะ โอ้ เว้าตามความจริงแล้วก็มีสำมะโนแล้วมันก็บ่ยากเนาะ เพราะว่ามันเป็นชื่อเจ้าเองแหละเดะ
อืม
เจ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวแหละ
อืม
อยู่แต่เจ้าเองก็ได้ บ่ บ่จำเป็นต้องไปเข้านำเพิ่นก็ได้ ก็คือน้องแดงแล้วเข้าใจว่าถ้าว่าอยู่คนเดียว เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาแล้วสิยากสิบ่ อ๋อ บ่แม่นน้องแดงเอ้ย บ่เกี่ยวกันเนาะ เพราะว่าเรามีสำมะโนแหละ ถ้าว่าเป็นหั้นเป็นนี่มาถึงสิอยู่คนเดียวก็เอา นี่ไปยื่นไปหยังไปหาหมอหยังก็ได้คือเก่า บ่จำเป็นต้องว่าย้ายไปอยู่นำน้าหรือว่านำ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสุหม่องสุบ่อนบ่ว่าสิอยู่ในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ในนภา ชาแนล เนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาน้องแดงทุกคนเลย คือได้ยินข่าวบ่ดีปานใดว่าซั่นเนาะ คือว่าผู้ใหญ่ถอนโตผู้ใหญ่ยกเลิกเบิดแล้วว่าซั่นเนาะ สิบ่ได้เฮ็ดเรือนต่อว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย ว้าก็ตั้งเสาก่อแอวแล้วเรียบร้อยเนาะ ยังบ่ทันได้เอาดินเข้าทุกคนเลย ก็คือเพิ่นซื้อไม้ซื้อหยังมาเลยเนาะ มาบัดนี้นี่ทุกคนเลยไม้กองบักใหญ่หนึ่งไปจักเรื่องราวเป็นจังใดทุกคนเลย เข้าไปหาน้องแดง โอ้ลมถามน้องแดงอีกทุกคนเลย ไปสบายดีเด้อ โดย เป็นจังไดน้องล่ะ ได้นอนแล้ว
ยังบ่ขอแล้วหน่อยหนึ่ง
โอ้ โดย กินแล้วข้าวเที่ยงนะ
บ่อยาก
ยังบ่อยาก
โดย
อืม บ่อยากติข้าวเที่ยงบ่ได้กินเลยบ่
บ่
อืม กินอยู่ติข้าวเช้า
กินข้าวเช้าได้กินแล้วข้าวเที่ยงบ่ได้กิน
โดย ได้หยังกินน้องล่ะ
อยากกับเพอ
กินเพอ
เลย
อืม ออกไปซื้อเองบ่
บ่แบบบ่าวบ่าวนะซื้อมาให้
ไผซื้อมาให้น้องแดง
บ่าวผู้ชาย
โอ้ บ่าวเวียงไซเนาะ โดย อืม เป็นจั่งใดน้องละ คือว่าได้ยินข่าวว่าเฮือนซานนี่สิบ่ได้เฮ็ดต่อแล้ว ผู้ใหญ่
โดย
ถอนโตเบิดแล้วว่าซั่นแม่นอีหลีบ่
โดยแม่น
โอ้ เอื้อยก็บ่ได้เข้ามาหาเจ้าหลายมื้อเลยเนาะ
โดย
สี่ห้ามื้อแล้วทุกคนเลย อืม เป็นจั่งใดน้องแดง เป็นญ้อนหยัง โดยเนาะ เป็นญ้อนหยังเกาะน้องแดง รู้อยู่บ่
ย้อน จักญ้อนหยังเดะ
อืม
คิดบ่ออกอีกแล้ว
น้องเพิ่นก็คิดบ่ออกเนาะ
โดย
ว่าเป็นญ้อนหยังว่าซั้น คือเรื่องที่ว่าเรื่องสำมะโนเดะซะ
จัก บ่รู้ ทางมนุก็
บ่คือว่าน้องแดงอยากไปเข้าสำมะโนครัวนำน้าบ่าวบ่
โดย เรื่องนี้เราบ่อยากอัน อันนั้น บ่อยากฟังแล้วนะ
เอ้า ก็สิได้เว้า อั่น ถามให้รู้เข้าใจหั้นแหละเนาะ คือยังบ่ทันได้เข้ามาหาทุกคนเลย ก็เลยถามน้องเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง โดย เป็นจั่งใดน้องแดงคือว่าอยาก คือว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดสำมะโนให้เจ้าขึ้นชื่อเจ้าเองเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วแม่นบ่
โดย
โอ้ แล้วน้องแดงน่ะอยากไปเข้านำน้าบัดนี้
โดย
เป็นจั่งใดน้องแดงจั่งอยาก อยากไปเข้านำเพิ่น
และบางเทื่อเราบัด บางเทื่อเราเจ็บเอ็นอุ่นมาแล้วมันยาก ก็เลยเข้านำเพิ่น
มะ โอ้ เว้าตามความจริงแล้วก็มีสำมะโนแล้วมันก็บ่ยากเนาะ เพราะว่ามันเป็นชื่อเจ้าเองแล้วเดะ
อืม
เจ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวแหละ
อืม
อยู่แต่เจ้าเองก็ได้ บ่ บ่จำเป็นต้องไปเข้านำเพิ่นก็ได้ ก็คือน้องแดงน่ะเข้าใจว่าถ้าว่าอยู่คนเดียว เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาแล้วสิยากซี้บ่ อ๋อ บ่แม่นน้องแดงเอ้ย บ่เกี่ยวกันเนาะ เพราะว่าเรามีสำมะโนแหละ ถ้าว่าเป็นหั้นเป็นนี่มาถึงสิอยู่คนเดียวก็เอานี่ไปยื่นไปหยังไปหาหมอหยังก็ได้คือเก่า บ่จำเป็นต้องว่าย้ายไปอยู่นำน้าหรือว่าน้าไพร่เนาะ อืม น้องเพิ่นอาจจะเข้าใจผิดทุกคนเลย ที่จริงการที่ว่าเราอยู่ผู้เดียวเป็นหัวหน้าครอบครัวนี่ก็สบายแล้วเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเราตัดสินใจ โดย ไปสำมะโนเจ้าอยู่กับไผซะตอนนี้
ผู้ปลาอยู่ในอัน อยู่นำพวก
อ๋อ อยู่นำพ่อบ้าน แบบว่าสิไป ไอ้ เฮ็ดเรื่องเข้านำน้าบ่าวนี่บ่
ก็บ่รู้คือกัน
ไผจะเอาสำมะโนเจ้าไป
บ่แบบปะแต่เหิงแล้วหั้นนะ
อ๋อ ปะตั้งแต่มื้อที่เจ้าไปขึ้นสำมะโนใหม่เป็นชื่อเจ้าเองพุ
โดย
อ๋อ โดย ว้า ทุกคนเลยเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อคิดว่าเรือนน้องแดงคือสิได้หลายเติบแล้วอะ คือสิใกล้แล้วแล้วอะ
โดย
มาผัดรู้ข่าวบ่ดีเนาะ หยุดการสร้างเรือนต่อว่าซั้น พ่อใหญ่ถอนโตเบิดแล้วว่าซั้นเนาะ รู้สึกจั่งใดน้องแดง
เสียใจ
ความฝันอยู่ตรงหน้าเนาะทุกคนแบบเฮือนใกล้ ใกล้สิเป็นจริงแล้วว่าซั่นซะอยู่ๆก็ฝันสลาย ยุติ การสร้างต่อ คอแห้งบ่น้องแดง คือว่านอนก็บ่หลับบ่
ได้
คิดเรื่องเรือนนี้
คิดเรื่องเฮือนเนี่ยมันหลายๆแนว คิดไปแล้วก็ได้
อืม โดย ผู้เดียวเนาะทุกคน อยู่คนเดียวคน ตัวน้อยๆอายุจักปีแล้วก็
สิบเอ็ด
โอ้ น่าสิยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคน น่าสิยี่สิบเอ็ดปีน้องแดงนี่เพิ่นอาจจะจำผิดสิบเอ็ดว่าซั่น อืม อยู่คนเดียวมันมีเรื่องราวหลายๆอย่างให้คิด นอนก็บ่หลับ
อืม
ก็จั่งใดก็สู้ๆเนาะ เป็นกำลังใจให้คือเก่า ก็บ่ต้องคิดหยังหลาย
อืม
ข้าวน้ำก็กินอยู่ติ
กินอยู่บางมื้อกินบางมื้อบ่กิน
ป๊า กินแล้วอยากบ่อยากก็กินเด้อ จักหน่อยเป็นโรคกระเพาะเดะ
อืม
แฮ่งสิกระเต็กแหล้ว เรือนก็บ่ได้ สุขภาพก็บ่ดี เที่ยวไปหาหมอเอาอีกแล้ว เดี๋ยวสิย้อนถามน้องแดงเนาะ อัน เป็นจั่งใดซะ สรุปแล้วสิตัดสินใจอยู่ผู้เดียวบ่หรือว่าสิเข้าชื่อสำมะโนครัวนำน้า
แม่น
จะตัดสินใจจั่งใดตอนนี้นะ
อยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ จั่งใดก็อยากเข้าอยู่นำเพิ่น โดย ทั้งที่ทางเลือกคืออันบ่าวเวียงไชเพิ่นเว้าก็ว่า ถ้าจะตัดสินใจได้แบบขึ้นสำมะโนครัวตัวเลขคนเดียวนี่ เรือนก็สิได้เนาะ
อืมก็
แบบ
ก็อยากอยู่อยู่แบบอยู่ผู้เดียวแบบอันนั้นนะแบบบ่แบบขึ้นผู้เดียวหั้นนะ
โดย
อยากขึ้นอยู่
อ้าวแล้วมัน มันติดบ่อนใดล่ะน้องแดง ทั้งที่เพิ่นก็พาเจ้าไปเฮ็ดแล้วบ่แม่นบ่
แม่นเฮ็ดแล้ว
หั้นเดะ
บ่แม่นเฮ็ดแล้วแต่ตอนพ่ออยู่พู้นเพิ่นเฮ็ดน่ะ
อ๋อ ที่เพิ่นพาเจ้าไปตอนนั้นน่ะไปหยังซะ
ไปเอา
โอ้
ซื่อๆ
โอ้ๆทุกคนเอ้ย ตอนนั้นน่ะสำมะโนยังอยู่เมืองเนาะ
แม่น
แล้วพาเจ้าไปเอามา โดย อยู่ผู้เดียวก็ดีอีกแบบหนึ่งแน่น้องแดงเอ้ย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเรา การตัดสินใจมันก็อยู่กับเราเองเนาะ
อืม
น้องเพิ่นก็ยังคิดทุกคนเลย สรุปคือจั่งใดก็ยังอยากอยู่นำน้าบ่าวบ่ เว้าไปเว้ามาก็คอแห้งอีกแล้วทุกคน ยกสิเบิดขวดเลย <laughs> จักว่าหิวข้าวบ่จ๊ะ บ่ได้อยากบ่ บัดเพิ่นว่าผู้ใหญ่ถอนตัวเพราะว่าเสียใจว่าซั้น เสียใจบ่ได้เรือน ทั้งที่มันก็บ่ได้มีอิหยังแบบยากเกินไปเนาะ คือสมมุติว่าเจ้าอยู่คนเดียว เจ้าเพิ่นก็สิเฮ็ดให้อยู่แล้วเนาะ แม่นบ่ซะวะ
แม่น
ดินก็ยังบ่ได้เอาเข้าซ้ำเนาะน้องแดง
โดย
ได้แอวแล้ว ถ้าบ่มีผู้ใหญ่เข้ามาเลยเจ้าสิเฮ็ดแนวใดต่อจ๊ะ
ก็ตอนนี้แหละ อย่ามัน
อ๋อ
ให้มันตั้งในนี้แล้ว
แยงแต่เสากับแอวนี่แหละเนาะ
แม่น
โอ้ ทุกคนเลย ทั้งที่ใกล้สิได้ อั่น เรือนเป็นของตัวเองแล้วเนาะ <sighs> แต่ก็จั่งใดก็แล้วแต่น้องเพิ่นเนาะ ขึ้นกับการตัดสินใจ เพิ่นเลือกเองเพิ่น ก็นอนอยู่นี่แหละเนาะน้องแดง
โดย
ปัจจุบันนี้ก็อยู่นี่แม่นบ่
ก็ บางเทื่อก็ไปนอนอยู่พู้นแหน่ ย้านฝนตก ย้านหั้นนะ
โอ้
คันฝนตกแรงแรงลมแรงแรงหั้นนะ ย้าน
เมื่อคืนนี้เจ้านอนอยู่ไสซะ
นอนอยู่นี้
อ๋อ ถ้าว่ามื้อใดแบบมืดฟ้ามืดฝน ทรงฝนสิตกแล้วไปนอนนำน้าบ่าว
โดย
ย้านเสียงฟ้าดังบ่
แม่น ย้าน
อ๋อ ย้านเสียงฟ้าแตกฟ้าดัง ก็ต้อง
มานอนพี้แหน่ ไปนอนพู้นแหน่หั้นนะ
เที่ยวไปเที่ยวมา อืม จักจั่งใดแหล้วเนาะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าอย่าคิดหลายเด้อ
โดย
สู้ๆไปแหละเนาะ บางทีฮอด อาจสิมี อาจสิได้อีกก็มีฮอด อั่น ถ้าว่ายังมีวาสนา สิได้ อั่น อยู่เรือนดินทุกคนเลย <laughs> จักสิว่าแนวใดข้อยก็ดะ เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของน้องเนาะ เพิ่นเลือกเองเพิ่น คือมื้อเช้านี้นะ ได้ไปทำบุญกับแม่จรรู้สึกจั่งใดซะ ถามย้อนหลังอีกเทื่อหนึ่งทุกคนเลยมื้อเช้านี้ก็ลมกันบ่อันนั้นปานใด
อือ อืออา ดีใจอยู่
โดย ไผมารับเจ้ามื้อเช้านี้
บ่มีหยัง
บ่าวเวียง อ๋อ น้าบ่าวเจ้ารู้บ่มื้อเช้านี้
เราบ่ได้รู้
ไปทำบุญนั่นแหละ
อืม
อ๋อ กลับมาเพิ่นถามอยู่บ่ว่าน้องแดงไปไสมา
ถาม
โดย น้องแดงตอบว่าใดซะ
ไปเฮ็ดบุญ เลาเว้าแนวนี้
โดย
แล้วก็เออ เพิ่นก็เว้าแนวนี้
อืม เพิ่นบ่ได้ถามบ่ว่าบ่ได้ไปหาแม่บ่
บ่ บ่ได้ทา
อืม น้องแดงก็คิดอยู่บ่แบบ ออกไปหั้นไปนี่คิดบ่ย้านเพิ่นร้าย
ก็บ่ได้คิดใด ปกติ
โดย ที่ผ่านมาเวลาเราไปหั้นไปนี่ต้องบอกเพิ่นก่อนบ่ ถ้า
แม่น
อ๋อ ถ้าว่าเราออกไปแล้วนี่กลับมานี่ บ่ได้บอกเพิ่นนี่เพิ่นร้ายบ่
ก็บ่ได้ร้ายปานใด
แสดงว่าร้ายบ่
ก็บ่ร้าย
<laughs> เพราะว่าน้องเพิ่นว่าว่าบ่ได้ร้ายปานใดว่าซั้นเนาะ อืม
เพิ่นก็บ่ได้ร้าย เพิ่นแฮ่งอยากให้ไปหั้นล่ะ เขาบ่อยากบังเทื่อเขาก็บ่อยากไปเอง
โดย
นั่น
ได้ไปเปิดหูเปิดตาเนาะ
แม่น
อยู่แต่บ้านแต่เรือนคนเดียวหลายก็อุดอู้ทุกคนเลย
มันเศร้าเดะ คนเรา
มันเศร้า แม่น เข้าวัดทำบุญไปวัดไปวาก็สบายใจขึ้นเนาะ
อืม
โดยทุกคนเลย ก็มีแต่วัน วันศีลวันพรก็ไปวัดไปวาแหล้วเนาะ ใส่บาตรหยาดน้ำ อุทิศส่วนบุญกุศลให้พ่อ สิไปอยู่บ่ ศีลสิมานี่
ทางว่า
หั้นเด้ทุกคน
เขาว่า
มีแต่ว่าพังเบิ่งน้องแดง
อ้าว เขาว่า
ย้านตื่นสวยบ่
บ่ ตื่นดึกอยู่มื้อเช้านี่ก็คือว่า ข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้ว
เป็นจั่งใดซะ
ตั้งแต่หวดหั้นติ
ข้าวสุกแต่ว่าหวดไหม้บ่เจ้าเว้ามื้อเช้านี่
แม่น
ไผหวก
แม่น
ไผลวกหวดเนาะ
อืม
จักในไสหวดเพิ่นบ่ได้สิไปเบิ่งเป็นแนวใด ยังใช้ได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
ได้อยู่หน่อยหนึ่ง เป็นแบบใดแบบว่า เอาข้าวถอกข้าวลงแล้วมันเหี่ยบ่
บ่แบบ แบบเราดังไฟแบบ เขาว่าเราบ่ใส่ฟืนหลายมันก็บ่ลุกเดะ เขาว่าได้โดนเดียวนะ
ถ่านจะเบิดแล้ว
มันบ่ลุกเดะ
ถ่านจะเบิดแล้ว
ถ่านเราบ่อยากใช้ เราบ่อยากใช้ปานใดดอกถ่าน
เป็นแนวใดมันจั่งสบาย
บ่อยากใช้ มันบ่ทันใจเรา
เอ้า เจ้าก็เฮ็ดไว้แต่เนิ่นเนิ่นเนาะ สมมุติว่า คือยามมื้อแลงก็นึ่งแต่วัน สมมุติว่าตอนเช้าก็นึ่งแต่เช้า บ่ต้องแบบว่าเวลาเราหิว สมมุติว่าเฮ็ดแนวกินก็ต้องเฮ็ดไว้เนิ่นเนิ่นเนาะ บ่ทันอยากก็ไปเฮ็ดไว้ก่อน ถ้าว่าเราอยากแล้วเราไปเฮ็ดเราสิใจร้อนเดะ <laughs> อยากบ่อยากก็ต้องเตรียมไว้เนาะ บ่แม่นฮอดยามอยากไปเฮ็ดเด้อ โอ้ย สุมไฟใส่ ลุกก็ว่าบ่ลุก หม้อนานร้อน
แม่น
แท้จริงมันก็สิร้อนไวอยู่แต่ว่าใจเรานี่ร้อนเดะ เราหิวเนาะ เฮ็ดไว้ก่อนเด้อ ใช้ถ่านนั่นแหละดีแล้ว เพราะว่าหนึ่งมามันก็บ่
หากถ่านนั้นก็บ่มี เอาไว้ปิ้งอยู่หุงกินเทื่อก็
โอ้ เว้าซั้นน่ะคืออยู่เนาะ เว้าว่าบ่มักใช้ถ่าน ถ่านนี่ใช้คักเดะ เพราะว่าหนึ่งมาหม้อเรามันบ่ดำบ่ควันอีก เราก็บ่ต้องเผาอีก เฮ็ดปะไว้แล้วก็ ไปเฮ็ดเวียกตัวอื่นได้เลย จะมาจอบเอา ถ้าว่านึ่งข้าวปะไว้ก็ ถ้าว่าพื้นนี่ เจ้านึ่งเจ้าต้องได้นั่งเผาเนาะ
อืม
เราบ่สุมเข้ามันก็มอด
อืม
มันก็คอน อืม สรุปแล้วก็คือถ่านเพิ่นบ่หลายเนาะทุกคนไว้แบบ
แม่นถ่านแบบมันบ่หลายแหน่ แบบเอาไว้ปิ้งนี่ปิ้งนั่น บางเทื่อบัดปิ้งบางเทื่อบัดปลาอิหยังหั้นนะ
โดย
ก็เลยแบบบ่มีถ่านแบบ เออเอาฟืนแบบเผามันก็บ่แซ่บแล้ว
โดย
ก็เลยเก็บไว้นะ
ปะ ปะไว้เนาะ ปะไว้ใช้เวลาปิ้งย่างเพิ่นว่า
แม่น
มันบ่หลาย โดย พื้นเจ้าไปหาไสซะน้องแดง มีแต่อันคักๆแท้
ฟืนก็แถวนี้แหละ หาเอาแถวนี้
เจ้าคือบ่มีป่าทางหลังน่ะ
แถวในห้องน้ำนี่
เอ้า ไม้มาแต่ไสอยู่ห้องน้ำ
มันมีได้ไหมแต่ตอนพ่อเราแต่กี้พู้น
อ๋อ โดย ไม้หั้วบ่ หั้วเก่า อืม อ้าวน้องแดง คือป้าเจ้านี่รู้ข่าวแล้วบ่
ยัง
อ๋อ หลังจากที่ว่าผู้ใหญ่ยกเลิกนี่แหละ
เออ ยังบ่รู้
บ่ได้ติดต่อบ่ได้โทรหาบ่
บ่ ปกติ
บ่มีเบอร์บ่มี
มีหักแต่เขาบ่ได้โทรมา เราก็บ่ได้โทรกลับ บ่มีเวลา
อ๋อ บ่มีเวลา โดย เจ้าก็บ่ได้คิดอยากโทรเว้าให้ป้าฟังบ่
อือ ก็อยากโทรอยู่
อ๋อ
แต่พู้นแหละ ไปเทื่อตอนแลงพังเบิ่ง
โดย
สิเก็บเติมแหละ
น้องแดงรู้ข่าวแล้วเรือนแม่จรเพิ่นสิ เพิ่นขุดหลุมเสาแหละ
รู้แต่เหิง
อ๋อ เพิ่นรู้แล้วเนาะทุกคน
มื้ออื่นเพิ่นก็ตั้ง
ก็แสดงว่าเพิ่นติดตามข่าวแม่เพิ่นอยู่
อืม
โดย มื้ออื่นนี่ได้เพิ่นสิยกเสา
แม่น
เพิ่นสิย่อเสา โดย สมมุติว่าเรือนเจ้าบ่มีไผเข้ามาช่วย บ่ได้สานต่อบ่ได้เฮ็ดเลยนี่ เรือนแม่จรแล้วแล้วเลาชวนเจ้าไปอยู่นำเจ้าสิไปบ่
บ่ไป
อ๋อ บ่ไปได้อทุกคนเลย
ก็ปะอันนี้บ่ได้คือกัน แบบอิหยังบอกอิหยังนี่นะ
โอ้
มันสิลำบาก
โดย บ่ไปญ้อนว่าห่วงเครื่องเรือนนี้เนาะ
อืม สิตกเลย
โดย
มันสิตกแล้วบัด
จักหน่อยก่อนบ่ตกดอก เพิ่นห่วงเครื่องเรือนเพิ่นทุกคนเลย คือแม่จรก็ได้ถามเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็ว่าบ่มี บ่มีปัญหาหยัง ทางพ่อทางแม่ก็ยินดีต้อนรับว่าซั้น ถ้าว่าน้องแดงอยากมาอยู่นำเนาะ ก็รักแพงคือลูกคือเต้า บ่ได้คิดว่าน้องแดงเป็นลูกเลี้ยงว่าซั้น รักแพงคือลูกตัวเองแท้ๆว่าซั้นเนาะ โดย คือแม่จรนี่ก็ได้ชวนเจ้าไว้อยู่บ่
บ่
โอ
บ่
้ บ่ บ่ตรงกันแหละทุกคนเลย <laughs> น้องแดงลืมบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ถามแม่จรว่าชวนแล้วว่าซั้น
ย้านเราลืมซั้นน่ะ
<laughs> โดยบาง
ย้านเราคิดไปเอง
บางทีน้องแดงอาจจะลืมเนาะ เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างต้องคิดทุกคนเลย โดย ไปอยู่นำเพิ่นเป็นหยังน้องแดง มันก็อบอุ่นดีเนาะ
อืม
เรือนก็ปะไว้นี่แหละ
อืม
<sighs> บ่ไปติ อยู่นี่แหละเคยแหละเนาะ <sighs> อ่ะโอเคทุกคนเลยเนาะ กะโอลมกับน้องเพิ่นกะ ถึงพอสมควรแล้วก็คือสิว่ามืดผ้ามืดพ้นมาบัดนี้ ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะถ้าหากว่าแม่ในนภา เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะแต่ว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องม่วนบ่นวลหูจังใดก็ได้ โดยสำหรับคลิปนี้แม่ในนภาและก็น้องแดงขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดี
ี
โดยบ๊ายบายสู้ๆเด้อเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้คือเก่า
โดย โดย
โดยเนาะทุกคนไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮือนน้องแดงอีกใกล้ๆเพิ่นเฮ็ดฮอดไซแล้วเนาะ ป้ามามื้อนั้นยังพันแล้วเพิ่นก่อแอวเนาะนี่ก่อแอวเทคานแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย ยังแต่เอาดินเข้าเนาะ โอ้ยเสียดายเด้เนาะเสียดายโอกาสเด้น้องแดง ทุกคนเลย หน้าที่สิได้เฮือน ซานเป็นของตัวเองเนาะ ปุ๊ หน้าบ้านเพิ่นก็คักอหลีทุกคนเลยกว้างขวาง โล่งคักอหลี น่ะเครื่องเพิ่นก็เตรียมไว้เรียบร้อยเนาะดินบอกดินบล็อก ไม้ตอก อืมแต่จังใดก็ขึ้นอยู่กับน้องเพิ่นเนาะการตัดสินใจของเพิ่นทุกคนน่ะจังใดเพิ่นก็ว่ายืนยันอยากอยู่นำ หน้าบ่าวเพิ่น คือว่าแหละ เพิ่นก็ เลือกเลือกสิ่งที่เพิ่นคิด ก็เคารพการตัดสินใจของเพิ่นเนาะทุกคน โอเคเนาะเว้าหลายให้ยาวให้ยืด ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่บ่ถิ่มบ่ปะกันทุกคนเลย ที่คอยเป็นกำลังใจให้แม่นายนภามาโดยตลอด โดยขอให้ทุกคนจง ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงเนาะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสบายใจโชคมันร่ำรวยกันเบิดสุขุทุกคน สำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี